มากันแล้วค่ะสำหรับ mod เอ พี เค นะคะร้านหม้อไฟแห่งความสุขในเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดศูนย์ นะคะสำหรับใครที่ยังรอคอยอยู่เนาะเราก็มาเรียบร้อยแล้วค่ะตามคำขอนะคะ โอเคเลยค่ะสำหรับการดาวน์โหลดนะคะเขาบอกว่าอะไรเอกเขาบอกว่านะ ให้เราโหลด V หนึ่ง ก่อนนะคะแล้วค่อยโหลด V สอง ทับลงไปอีกทีเนาะสำหรับคนที่ดาวน์โหลดในกับช่องเราอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วนะคะ ก็ให้เราดาวน์โหลดทับลงไปได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องลบแอปออกนะคะสำหรับใครนะคะที่ดาวน์โหลด V หนึ่ง ไม่ได้เนาะก็ให้เราลองดาวน์โหลด V สอง ทับลงไปได้เลยนะคะ ลองดูเนาะ สำหรับผู้ที่เล่นใหม่นะคะ หรืออยากจะเล่นใหม่เนาะเราก็สามารถดาวน์โหลดได้ทันทีเลยนะคะ สำหรับเวอร์ชันนี้นะคะ ก็จะมีเกมให้เราเล่นใหม่เนาะ สะสมเหรียญไว้แลกไอเทมต่างๆนะคะ แลกเสื้อผ้าได้ด้วยนะคะแลกเสื้อผ้าพนักงานได้ด้วยเนาะคือดีมากเลยค่ะ เราสามารถแลกไอเทมแบบว่าของตกแต่งนะคะ ของตกแต่งภายในร้านของเราได้ด้วยนะคะ คือดีแลกพวกสมุดแลกพวกปลาพวกอะไรก็ได้เลยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่เนาะแล้วดาวน์โหลดไม่เป็นนะคะ เราก็จะเอาลิงก์ดาวน์โหลดนะวิธีดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปให้ดูเลยนะคะ ให้เรากดเข้าไปดูได้เลยนะคะสำหรับวิธีการดาวน์โหลดเนาะ สำหรับใครที่ดาวน์โหลดไปแล้วก็คลิกเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราต้องขออภัยด้วยนะ เราไม่สามารถสอนรายละเอียดต่างๆ อะไรได้ภายในคลิปเดียวนะคะ เดี๋ยวจะติดเหลืองทันทีเลยนะคะ ถ้าโดนแบบว่าสุดๆจริงๆ คือโดนลบคลิปเลยนะคะ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะเข้าใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย